ผมได้ขึ้นมากล่าวให้กำลังใจและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับเสียงปรบมือให้กับท่านศุภมาส อิศรภักดีครับผมเชิญท่านครับ
ค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะท่านว่าที่ร้อยตรี รวยรุ่งไพรบุตรนะคะ ท่านสสเขต 4พรรคภูมิใจไทยของนครพนมนะคะป๋าชูกันบุญวงศานะคะ ค่ะท่านสสนครพนมเขต 3พรรคภูมิใจไทยนะคะคุณหมออลงกตมณีกาค่ะ ค่ะ ท่านสสอุดรธานีเขต 3นะคะป๋าหลังธุรพลนะคะ ท่านดร.สุภพานีโพสุนะคะน้องขวัญนะคะอดีตนายกอบจ.นครพนม ท่านนายอำเภออิสราโพเงิน ท่านปลัดกระทรวงอว ค่ะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงอวนะคะท่านสุภชัยใจสมุทร ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคิดชันชิตปรีชา ท่านผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ท่าน ผู้บริหารกระทรวงอวท่านผู้บริหารหน่วยงานท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านข้าราชการเจ้าหน้าที่บุคลากรในพื้นที่จังหวัดนครพนม ท่านสื่อมวลชนตลอดจนบุคคลที่สำคัญคือพ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็ตัวดิฉันเองนะคะเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะที่ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้นะคะซึ่งสำหรับพวกเราพรรคภูมิใจไทยนะคะดิฉันก็เป็นรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยนะคะซึ่งมีสส ในพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งนะคะถึง2ท่านด้วยกันนะคะที่ยืนอยู่ข้างๆตัวดิฉันเองแล้วก็ยังมีอดีตนายกอบจ.ที่เข้มแข็งนะคะก็รู้สึก ดีใจนะคะแล้วก็ยินดีแล้วก็ชื่นชมนะคะแทนชาวนครพนมทุกท่านนะคะที่ท่านได้สสที่ดี เช่นนี้นะคะวันนี้เราก็มาในเขตอำเภอนาแกซึ่งเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่อดีตนะคะใครๆก็รู้จักอำเภอนี้นะคะว่าเป็นอำเภอที่ มีความสำคัญเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะคะซึ่งพ่อแม่ที่นั่งอยู่ในที่นี้น่าจะเคยผ่านช่วงประวัติศาสตร์นั้นกันมาทั้งนั้นนะคะ หลายๆคนก็คงมีลูกหลานที่เคยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเยอะนะคะสำหรับท่านสสเองนะคะท่านก็บอกว่าท่านหูไม่ค่อยดีนะคะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างเพราะว่าท่านเป็นนักรบนะคะสมัยก่อนท่านก็รบบ่อยแล้วก็ ใช้อาวุธปืนบ่อยนะคะก็แสดงถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชกโชนนะคะในการที่กับทำงานรับใช้บ้านเมืองแล้วก็ทำงานรับใช้กับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ตัวดิฉันเองเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะไปเขตของคุณหมอนะคะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะที่ สามารถที่จะมาเยี่ยมเพราะว่าสสทั้งสองท่านเนี่ยนะคะมีรัฐมนตรีแย่งกันมาลงพื้นที่เยอะมากนะคะวันนี้ดิฉันก็แย่งมาสำเร็จนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยรัฐมนตรีอีก 6-7 คนนะคะก็จะมา เยี่ยมเขตพื้นที่สสทั้งสองท่านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็เลยดีใจที่ฉันแย่งสำเร็จมาก่อนนะคะขอจองคิวท่านล่วงหน้าก่อนนะคะก็เลย มีโอกาสได้ พบปะกับพี่น้องประชาชนได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีเวลานานแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยได้ยินข่าวว่าน่าจะวุ่นวายมากนะคะเพราะว่ารัฐมนตรีทุกคนก็อยากจะมาเขตท่านสสทั้งสองท่านก็จะได้เวลากันคนละนิดคนละหน่อยนะคะแต่วันนี้ดิฉันก็ถือว่าได้เวลาในวันหยุดก็ขอบคุณแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ท่านได้กรุณา มาร่วมกิจกรรมของเราตั้งแต่ช่วงเช้านะคะกระทรวงอวเอง เราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบปะแล้วก็รับใช้พี่น้องประชาชนอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วนะคะว่า เราเองเนี่ยเรามีหน้าที่ในการดูแล ปากท้องของท่านผ่านกลไกของมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งท่านเห็นทางฝั่งนี้นะคะที่นั่งอยู่เนี่ยก็จะเป็นท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีนะคะจากหลายๆมหาวิทยาลัยทั้งในนครพนมเองนะคะทั้งในสกลนครเองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะที่คอย เป็นคนงานคนกลางประสานในการที่จะ รับเรื่องต่างๆวันนี้เองนะคะเราก็มีนวัตกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมโดรนเกษตรนะคะของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติที่จะมอบให้กับวิทยาลัยการอาชีพนาแกนะคะพี่น้องรู้จักโดรนไหมคะใครรู้จักโดรนยกมือขึ้นให้ดูหน่อยสิคะโดรนเคยใช้กันไหมคะเคยใช่ไหมคะค่ะวันนี้เราก็จะมีโดรนเกษตรนะคะมามอบให้กับวิทยาลัยการอาชีพเพื่อที่จะนำไปให้กับพี่น้องประชาชนใช้ต่อนะคะโดรนเกษตรเอาไว้สำหรับ บินพ่นยาฆ่าแมลงหรือว่าบินสำรวจนู่นนี่นะคะตามแปลงของเกษตรกรนะคะเรามีเครื่องตรวจมวลกระดูกมอบให้กับรพสต.บ้านนาแกนะคะ ก็สำหรับวัยอย่างพวกเราก็คงถึงเวลาที่เราต้องตรวจมวลกระดูกกันแล้วนะคะ ว่ามวลกระดูกของเราเนี่ยมีความเสียหายหรือเปล่านะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การป้องกันแล้วก็รักษาได้ต่อไปนะคะเรามีปุ๋ยอินทรีย์ลดตอซังนะคะมีผลิตภัณฑ์น้ำหมักออร์แกนิกนะคะเครื่องแปรรูปสมุนไพรแล้วก็ไก่สายพันธุ์สีโคตบูรณ์นะคะแล้วมากไปกว่านั้นนะคะถ้าเกิดท่านมาตั้งแต่เช้าท่านจะเห็นว่าเรามีบูธของจุดบริการตรวจวัดสายตาแล้วก็แจกแว่นตานะคะเรามี หน่วยแพทย์มาออกให้นะคะหน่วยแพทย์แผนไทยนะคะมี บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะบริการตัดผมฟรีนะคะยังมีบริการต่างๆอีกมากมายที่ท่านสสชูกันเองนะคะแล้วก็คุณหมออลงกตเนี่ย ก็ได้ประสานมาเพื่อที่จะมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็พูดไปหมดแล้วนะคะ พูดทีหลังท่านก็จะยากนิดนึงนะคะเพราะท่านแยกพูดไปหมดแล้วค่ะวันนี้ก็คงจะไม่พูดอะไรมากแล้วนะคะเดี๋ยวเราคงจะมี พิธีการแล้วก็มี ข้าวของนะคะถุง ยังชีพแล้วก็ข้าวของต่างๆมากมายที่รอที่จะแจกให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้กรุณาสละเวลามาที่นี้นะคะก็ ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะที่ท่านมาร่วมกิจกรรมแต่เช้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวอำเภอนาแกทุกท่านที่ท่านไว้วางใจให้สสชูกันนะคะป่าชูกันของพวกเราทุกคนของที่พรรคนะคะไว้วางใจดูแลท่านนะคะก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคงจะได้มีโอกาสมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาแกเรื่อยๆนะคะท่านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรนะคะท่านบอกสสของท่านได้นะคะสสของท่านสสชูกันสสหมอลงกฎเนี่ยเป็นสสผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ สมาชิกในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยให้ความเคารพนับถือมากนะคะทางสสทางรัฐมนตรีก็ให้ความเคารพนับถือป๋าแล้วก็คุณหมอเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านมีเรื่องราวที่เดือดร้อนอะไรนะคะท่านบอกผ่านสสของท่านได้นะคะ รับรองว่าเรื่องเหล่านั้นนะคะจะไปถึงรัฐมนตรีจะไปถึงคณะผู้บริหารของพรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ท่านอยากให้ได้รับการช่วยเหลือก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะท่านมีอะไรก็บอกผ่านไปได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็หวังว่าคงจะได้พบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีศุภมาส อิศรภักดีนะครับ